สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ การมีเคล็ดลับการเตรียมผิวพร้อมพร้อมสำหรับอะไรนะคะ พร้อมสำหรับรับสกินแคร์ตัวต่อไป และพร้อมสำหรับการแต่งหน้าให้ติดแน่นทนนาน เป็นมาร์คชีทที่ดีมากๆที่การใช้และประทับใจมากนะคะก็ Different Mellow Mask นะคะมาร์คข้าวผิวหน้าใสอ่อนวัยใน 10 นาที มาร์คตัวนี้นะคะเป็นเจลใสจากธรรมชาติที่แปรรูปจากข้าวค่ะ ให้เป็นเส้นใยที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมถึง 1,000 เท่า มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะคะในเจล 99% เลย Different Mellow Mask นะคะ หรือว่ามาร์คข้าวตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาติและ OTOP 5 ดาวด้วยนะคะ หลังจากที่การใช้มาร์กแล้วนะคะ รู้ได้เลยว่าแตกต่างจากมาร์กแผ่นแบรนด์อื่นจริง ๆนะคะ ทั่วไปที่การเคยใช้แบรนด์อื่นเนี่ยมันจะมีความแบบเหนอะหนะเหนียวหน้ามากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยรู้ได้เลยค่ะว่ามันซึมเข้าผิวหน้าจริง ๆ ค่ะ นี่นะคะคือการมาร์กเจ้าตัว Different Mellow Mask ตัวนี้นะคะ ตอนเช้าก่อนแต่งหน้า แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานไปข้างนอกจนตอนนี้ดึกมากแล้วนะคะ ให้ดูเลยว่าเมคอัพยังติดแน่นทนนานไม่ไหลไม่เป็นคราบนะคะ การไม่ได้เติมเมคอัพระหว่างวันเลยนะคะ เพราะว่าการเตรียมผิวพร้อมนั่นเองค่ะ